สวัสดีครับ พบกับรายการล่าข้ามเวลากับผมพาทิตวิวัฒน์มนัสกุลครับ ล่าข้ามเวลาวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปย้อนเหตุการณ์โรงงานลำไยระเบิดที่สันป่าตอง และกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่มาพร้อมความหลอนจนหมู่บ้านร้างครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สุดสะเทือนใจครับที่เกิดขึ้นในปี 2564 ที่หลายคนจะจดจำไปอีกนานครับกับข่าวโรงงานระเบิดแถวถนนกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการ สื่อไม่ว่าจะทุกแขนงต่างก็รายงานข่าวว่าแรงระเบิดกระจายวงไปไกลหลายกิโลเมตรทำให้บ้านเรือนรอบข้างเสียหายไปไม่ใช่น้อย หลายคนได้รับผลกระทบอย่างมาก ทั้งนี้ครับจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้นึกย้อนไปถึงเรื่องราวโรงงานระเบิดเช่นกัน ซึ่งในตอนนั้นถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในไทยเราเมื่อเหตุการณ์โรงงานอบลำไยแห้งระเบิดที่ตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2542 มีผู้เสียชีวิตเป็นคนงานจำนวน 36 คน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชาย บาดเจ็บสาหัสอีก 2 คน และชาวบ้านละแวกใกล้เคียงบาดเจ็บเล็กน้อย 97 คน บาดเจ็บสาหัสอีก 6 คน นอกจากนี้ยังมีบ้านเรือนเสียหายทั้งสิ้น 562 หลังคาเรือน รวมทั้งวัด โรงเรียน โรงพยาบาล และสถานที่ราชการที่อยู่บริเวณรอบโรงงานในรัศมี 1 กิโลเมตรด้วย ซึ่งในครั้งนั้นครับได้มีการประเมินค่าเสียหายไว้ที่ 212 ล้านบาท ไม่รวมถึงความสูญเสียทางด้านจิตใจ และผลกระทบระยะยาวที่เกิดขึ้นกับผู้บาดเจ็บ และบุคคลในครอบครัวที่ขาดผู้ดูแล จากการระเบิดอย่างรุนแรงของโรงงานอบลำไยแห้ง ไม่เพียงสร้างความเสียหายต่อชีวิตจิตใจและทรัพย์สินเท่านั้น แต่ยังเปิดโปงให้เห็นถึงการลักลอบทำธุรกิจค้าสารเคมีอันตราย ผิดกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับการปลูกลำไย จนนำมาซึ่งหายนะครั้งร้ายแรงดังกล่าว โดยหลังจากเกิดเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาเพื่อดำเนินคดีกับบริษัทหงไทยเกษตรพัฒนาจำกัด ซึ่งเป็นจำเลยคนไทยที่เป็นกรรมการผู้จัดการโรงงาน และประธานกรรมการบริหารบริษัท ซึ่งเป็นชาวไต้หวันผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ด้วย รวมทั้งหมด 7 ข้อหาคดีความดำเนินไปตามกฎหมาย จนถึงขั้นศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาตัดสินจำคุกผู้บริหาร แต่ก็ติดคุกจริงๆ แค่ไม่กี่ปี ในขณะที่ญาติผู้เสียหายและญาติของผู้เสียชีวิต ก็ยังคงเรียกร้องหาความยุติธรรม เพราะไม่เพียงจะมีคนที่อยู่ในโรงงานเสียชีวิตเท่านั้น แต่ยังมีทรัพย์สินของชาวบ้านที่อยู่รอบๆโรงงานเสียหายมากมายอีกด้วยศาลตัดสินเบื้องต้นให้ทางโรงงานจ่ายค่าเสียหาย แต่คดีความก็ล่าช้า จนชาวบ้านผู้เสียหายบางคนต้องยอมความโดยรับเงินเพียงเล็กน้อย ในขณะที่บางรายที่ไม่ยอมความจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเลยก็มี หลังจากเหตุโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เกิดขึ้น ก็เริ่มมีการพูดถึงเหตุการณ์ชวนสยองขวัญตามมา ทั้งชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้กับโรงงานที่เคยระเบิด และคนสัญจรที่ต้องเดินทางผ่านพื้นที่ดังกล่าวในยามค่ำคืน โดยว่ากันว่ามีคนได้กลิ่นศพไหม้คลุ้งไปทั้งโรงงาน ทั้งนี้โรงงานดังกล่าวภายในประกอบไปด้วย2อาคาร ซึ่งพอเกิดเหตุระเบิดผู้ที่อยู่ในโรงงานต่างถูกแรงระเบิดอัดจนร่างฉีกและจำสภาพแทบไม่ได้ โดยหลังจากเกิดเหตุการณ์ทางเจ้าหน้าที่และญาติของผู้เสียชีวิตต่างเข้าไปดูเพื่อจะได้รู้ว่าศพไหนเป็นญาติของใครกันบ้าง ซึ่งบางร่างก็เละจนไม่เหลือสภาพ บางร่างต้องใช้คีมหนีบเอาชิ้นเนื้อที่กระจัดกระจายไปทั่ว นอกจากนั้นภายในโรงงานยังมีกลิ่นเหม็นคลุ้งซากศพไปทั่ว ถึงแม้จะนำศพไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลจนหมดแล้วก็ตาม แต่ที่แปลกไปกว่านั้นว่ากันว่าช่วงที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นใหม่ๆ สภาพชุมชนแถวนั้นจะเรียกว่าเป็นเมืองร้าง ตามท้องถนนรวมไปถึงผู้คนต่างพากันย้ายหนีไปอยู่ที่อื่น แต่ก็มีชาวบ้านบางส่วนที่ยังต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้น ซึ่งหลายคนเคยเล่าถึงประสบการณ์หลอนในยามค่ำคืนให้ฟังว่า บางคืนจะได้ยินเหมือนเสียงคนร้องโหยหวน หรือไม่ก็เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น ดังมาจากในพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่โรงงาน อย่างไรก็ตามครับมีรายงานระบุว่าปัจจุบันสถานที่ที่เคยเป็นโรงงานเดิม ก็ยังเป็นที่รกร้างอยู่ ในขณะที่หมู่บ้านที่อยู่รอบๆโรงงาน ก็เริ่มมีการซ่อมแซมปรับปรุง แต่ก็มีบางหลังที่ยังคงทิ้งร้างให้เห็นสภาพจากการที่เคยโดนระเบิดอยู่ ไม่เพียงที่กล่าวมาข้างต้นเท่านั้น เพราะยังพบว่าในปี 2560 ถึงปี 2562 เกิดเหตุระเบิดในสวนลำไยถึง 3 ครั้งด้วยกัน ดังเช่นเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 2560 เกิดเหตุสารใส่ลำไยระเบิดภายในสวนลำไย ตำบลป่าพลู อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน มีผู้บาดเจ็บสาหัส 1 ราย ในที่เกิดเหตุพบร่องรอยของสารลำไยระเบิด เป็นรอยดำวงกว้างอยู่บนพื้นดินและหลังคา บ้านถูกแรงกระแทกแตกเสียหาย ตัวกำแพงบ้านมีรอยไหม้สีดำติดอยู่ หลังจากนั้นเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2562 ที่จังหวัดราชบุรี เกิดเหตุสารราดลำไยระเบิดที่บ้านบึงชนัง ตำบลเทพนิมิตร อำเภอโป่งน้ำร้อน ทำให้มีผู้เสียชีวิต 1 ราย ทำบ้านเรือนเสียหาย 7 หลัง และรถ 2 คัน พังเสียหาย รวมมูลค่าทั้งหมด 1.5 ล้านบาท โดยเหตุการณ์ครั้งนั้นมีเจ้าหน้าที่จากสำนักพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรี เข้าไปเก็บข้อมูลและให้ความช่วยเหลือแล้ว ถัดมาในวันที่ 20 มีนาคม 2562 ก็เกือบที่จะเกิดเหตุซ้ำรอยโรงงานอบลำไยที่สันป่าตอง หลังมีการเผยแพร่คลิประเบิดที่บริเวณบ้านไม่มีเลขที่ในหมู่ที่ 5 บ้านโรงวัว ตำบลแม่สอย อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 คน ซึ่งจากคำให้การของเจ้าของบ้านบอกว่าตนมีอาชีพทำสวนลำไย ก่อนที่จะเกิดเหตุซื้อสารโพแทสเซียมคลอเรตที่เป็นสารเร่งลำไยมาเก็บไว้ 10 ถุง โดยใช้ใส่สวนลำไยไปแล้ว 2 ถุง สันนิษฐานว่าสาเหตุการระเบิดน่าจะมาจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงเวลาดังกล่าว เป็นเหตุให้สารตัวนี้ระเบิดขึ้นนั่นเองครับ วันนี้ที่ทางเราหยิบยกเรื่องดังกล่าวมานำเสนอนั้น ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงผู้เสียชีวิตและผู้ที่เสียหาย แต่เพียงนำเรื่องราวมาเล่านี้มิได้ต้องการที่จะลบหลู่ดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด แต่อยากให้เรื่องเล่าจากข่าวดังกล่าว ได้เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้เจ้าของกิจการหรือกระทั่งลูกจ้าง ใช้ความระมัดระวังในการทำงานกันด้วย เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ลาข้ามเวลาวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ และเรื่องราวเรื่องต่อไปจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ